มันดึงได้ไหม ตกลงมือ
อ้าวป้ามาทำอะไรเหรอจ๊ะ
มาวัดจ้า
อ๋อเราไม่เอาข้าวไปส่งนนท์เหรอจ๊ะ
เอาไปจ้า
จ้า
เดี๋ยวไปวัดก่อนจ้า
จ้า
อ่ะเป็นไงโยมสบายดีไหม
สบายดีจ้า
แล้วลูกชายล่ะสบายดีไหม
สบายดีจ้า
วันนี้ลูกชายไปทำงานเหรอ
ไปทำนาจ้า
เออแล้วไม่ได้ไปส่งข้าวลูกเหรอ
ไปแต่ว่ามาใส่บาตร
อ๋อ ถ้างั้นก็รีบใส่นะเพราะว่ากลัวลูกจะหิว
จ้า จ้า
อ่า ไปเลยเนาะ
จ้า
ทาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ฉันลาก่อนเจ้าค่ะจะป้าเอาของไปส่งลูกค่ะ
โอ้เมื่อไหร่แม่มาทีวะ หิวข้าวเลยเว้ย
มากินข้าวซะลูก
โอ้ทำไมรอนานจังเนี่ยรอแล้วรู้ไหมหิวข้าวมากแล้วเนี่ย
ไปวัดของก็มา
ข้าวแค่นี้จะพอกินได้ไงเนี่ย
หยุดก่อนค่ะ กรุณาพักชมโฆษณา สักครู่นะคะ
มีอะไรโยม
ผมผิดไปแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
เพราะเธอนั้นคือทุกสิ่งในชีวิตที่ฉัน
ผมฆ่าแม่ผมตายครับ
มี
หลวงพ่อครับผมอยากไถ่บาปครับ
ของมีค่าใด
ไม่เป็นไร ถ้างั้นก็บวชแล้วกัน
ไม่อาจแทนค่าเทียมเท่าสิ่งนี้ ความรักสร้างเธอ
ละครสั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
มอบเธอให้ฉันคุ้มครองตลอดไป เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดินข้ามไป สู่ปลายทางที่ดี